สวัสดีค่ะ พบกับส้มโอเพชรเดนี้นำเสนอเลย คันนี้เป็นตัว Corolla Cross ตัว 1.8 Hybrid Premium ค่ะลูกค้า ปี 21 สภาพสวยกริบเลย มาดูรอบคันนะ ปกติสีดำไม่ได้มีเข้ามาบ่อยลูกค้าค่ะ คันนี้เป็นสีดำสวยเงางามฉ่ำเลย คันนี้รถบ้านเลขไมล์น้อยปี 21 เลขไมล์อยู่ที่ 90,000เท่านั้นเอง เดี๋ยวมาดูด้านใน มาดูกันทีละส่วนเลย คันนี้ค่ะเป็นตัวพรีเมียมตัวรองท็อปนะ แล้วก็เลขทะเบียนค่ะได้ 3 ตัวแบบนี้เลย สวยราคาดี ออปชั่นดีๆ คันนี้ค่ะส้มโอให้เลยราคาอยู่ที่ 699,000 ค่ะลูกค้าค่ะ 900,000 ขอโทษค่ะ 699,000 ลูกค้าสนใจนะ ซื้อสดก็คุ้มจัดไฟแนนซ์ก็ดีค่ะ ถ้าจัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย แล้วก็สนใจผ่อนเพียงเดือนละ 12,000เท่านั้นเองค่ะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพามาดูออปชันด้านในกัน ดูกันให้จบท้ายคลิปได้เลยนะคะ มาเริ่มกันจากด้านในนะคันนี้เป็นตัวพรีเมียมลูกค้า ภายนอกสีดำภายในเป็นสีน้ำตาลแดงแบบนี้เลย กระจกปรับพับไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยนะคันนี้ออปชั่นดี ดีไซน์ภายในค่ะดีไซน์สปอร์ตแบบนี้เลยลูกค้า ดูดีไซน์ของตัวเบาะแล้วก็ดูคอนโซลคอนโซลค่ะ เป็นตัวหนังนะ แล้วก็เป็น PU อันนี้คือเกรดดีเลย อันนี้ค่ะเป็นตัว หุ้มด้วยหนังไม่พอค่ะพวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วเรียบร้อย Cruise Control มีมาครบเลยสำหรับพวงมาลัยเลขไมล์อยู่ที่ 90,000สำหรับคันนี้ค่ะ หน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ Air Auto ปรับแยกได้แบบนี้ โหมดการขับขี่ค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นตัวไฮบริดเนาะ EV Mode ได้โหมดมีมาครบแล้วค่ะ นี่ มันสามารถสไลด์ได้นะลูกค้านะ นี่ สไลด์เท้าวางแขนได้ค่ะ แล้วก็ดีไซน์ของตัวเบาะเป็นโทนน้ำตาลแดงแบบนี้เลย สวยเบาะค่ะ ในตัวของเบาะเขาเป็นเบาะหนังเดิมๆนะ เบาะของโตโยต้าคันนี้เป็นสีน้ำตาลแดงที่ระบายความร้อนได้ดีเลย ผู้ขับจะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ แล้วก็มาในส่วนของผู้โดยสารตอนกลางกันบ้าง ผู้โดยสารตอนกลาง เป็นดีไซน์เป็นหนังแล้วทั้งหมดเช่นเดียวกันเป็นโทนน้ำตาลแดงแบบนี้เลยค่ะ นี่แบบนี้เลย สวยๆ clean clean สภาพเบาะคือดีงามมากค่ะ สภาพเบาะปีกเบาะแน่นๆเลย การใช้งานน้อยมากๆเลย คันนี้ค่ะปี 21 แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 ด้านหลังมีแอร์มาแล้วเรียบร้อยแบบนี้ อำนวยความสะดวกมากเลยนะ ไม่ต้องกลัวเลยด้านหลังจะร้อนค่ะลูกค้าค่ะ ใครที่มองหารถ 5 ที่นั่งและเป็นไฮบริดที่ประหยัดน้ำมัน คันนี้ตอบโจทย์นะ เพราะว่าประหยัดน้ำมันได้อยู่ที่ 20 โลลิตรลูกค้าค่ะ คันนี้เป็นตัวรองท็อป Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium สีดำสวยมากเงางามมากเลยลูกค้า ประตูท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยแบบนี้เลย นี่ใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็ในส่วนของการพับเบาะด้านหลังคือกว้างมากๆเลย ดูจากด้านหลัง อาจจะแสงย้อนนิดนึงเนาะ ด้านหลังค่ะก็เป็นโทนเทาดำแบบนี้เลย แต่ว่าหลังคาไม่มียันไม่มีขระคือ clean clean แล้วตัวนี้พับได้ 60-40 เลย นี่ นี่นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวส้มโอพาไปดู ฟึบเดี๋ยวแบบนึงนะคะปึ๊บ อ่ะแบบนี้ มันพับได้ 60 40 ลูกค้า แล้วก็คานตรงนี้สามารถฉากกั้นแบบนี้เลย อันนี้จะมาเฉพาะรุ่นนะ คันนี้เป็นรองท็อป ลูกค้าก็จะได้คาน และตัวฉากปิดตัวนี้ถอดออกได้ค่ะ นี้ดึงออกได้ทำให้มีพื้นที่ในการใช้สอย สามารถวางสิ่งของที่มันมีความยาวสายเดินทางสายแบกสายขน คันนี้ตอบโจทย์เป็นรถ SUV ที่ราคาดีมากเลย คันนี้เพชรยนต์ขายเพียง 699,000 ค่ะ มาดู นี่ลูกค้าดูขุยแทบไม่มีเลย ในส่วนของตัวช่วยเหลือฉุกเฉินยังอยู่ครบค่ะ หูเกี่ยว ตัวแม่แรง ตัวโฟม ตัวอุปกรณ์ช่วยตัวฉีดอุดโฟม อันนี้ยังอยู่ครบเลย ถือว่าคันนี้คือใหม่มากนะ แล้วก็ออปชันยังอยู่ครบเลย คันนี้ได้ระบบเตะเปิดปิด เพราะว่าเป็นตัวรองท็อป Quick Activate แบบนี้เลยค่ะ ใช้งานได้ปกติสำหรับตัวโช้คไฟฟ้ามาดูกัน นี่กว้างจริง พับได้พับแยกได้แบบนี้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่แบบว่าสายขนและเดินทางลูกค้าค่ะ ดูสภาพเบาะคือดีงามมาก คันนี้ราคาดีนะ แล้วก็สโมจัดให้เลยในราคา 699,000 ค่ะ แต่ว่าได้สภาพแบบนี้ สวยมากเลยลูกค้ามาแอบดูเจ้าของเก่าสิ มาเราดูไปพร้อมกันค่ะกับเลขไมล์90,000โอ้ยคันนี้เป็นรถหน่วยงานด้วย คันนี้รถหน่วยงานนะคะ รถหน่วยงานปี 21 แล้วก็ได้เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 ค่ะ คันนี้ค่ะประวัติศูนย์แน่นอน ประวัติศูนย์ชัดเจน ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม แล้วก็ได้ในราคาอยู่ที่ 699,000 ปี 21 ใหม่ขนาดนี้สภาพดีขนาดนี้ค่ะ ลูกค้าค่ะสนใจนะคะ สมมติได้เลยที่ 0918459213 ได้เลยนะคะ